ทำนายความฝันเลขนำโชค ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นไอติมกะทิสด โอ้ยอยากกิน ฝันเห็นไอติมกะทิสด แปลว่าอะไร จะได้ของขวัญนนะ เหมือนจะเป็นพวกแบบของกินอะ ในด้านความรักอะไม่สมหวังนะ ในด้านความรักเนี่ยไม่สมหวังนะ เพศตรงข้ามอะไม่สนใจ คุณมีเกณฑ์จะได้ของขวัญของฝากจากคนอายุน้อยกว่าค่ะ มีเกณฑ์จะได้ของขวัญของฝากจากคนอายุน้อยกว่า มีเกณฑ์จะได้ไปวัดทำบุญ เลขนำโชค 016 016 รับทำนายดวงแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิป ฝันเห็นไอติมกะทิสด ฝันว่ากินไอติมกะทิสดเนี่ย เป็นฝันที่ดีค่ะ ท่านจะมีเสน่ห์ในตัว จะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีเกณฑ์ได้ของขวัญของฝาก มีเกณฑ์ได้ลาภปาก ได้ขนมนมเนย ได้ของขวัญ ได้ของกินค่ะ อาจจะมีคนพาไปเลี้ยงข้าว ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ